สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัลยาศรีสวัสดิ์ค่ะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 ตำบลเสม็ดใต้ เป็นหนึ่งในผู้นำการเปลี่ยนแปลงค่ะ วันนี้เราจะพามาดูบ้านที่เราเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงว่าเราปลูกพืชผักอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทำนะ
เชิญค่ะกุ้งมาปลูกไว้กินเองตะไคร้กินเองผักชีใบเลื่อยสะระแหน่เอ้ยยี่หร่า
ตะไคร้
อันนี้ยี่หร่า
นี่ค่ะ เอากิ่งมาปักก็ได้เลย
อันนี้นะ อันนี้มันก็มีพริก พริก อันนี้ก็ตะไคร้สับปะรด
ปลูกไปแล้วบ่อนี้เลี้ยงอะไรไหมคะบ่อนี้
เลี้ยงปลาปลารวมปลาเบญจพรรณ
อ๋อเลี้ยงปลาเบญจพรรณในบ่อนี้เลี้ยงไว้กินเองด้วยขายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็มี ใช่ใช่ ในครัวเรือนแล้วก็ข่าตะไคร้
มะม่วงหมดหน้ามะม่วงไปแล้วใช่ไหม
มะม่วง
ถั่ว
อันนี้ถั่ว
คืออันนี้เก็บไว้ทำพันธุ์ใช่ไหมช่วยจับถั่วให้หนูหน่อย
ใช่ อันนี้ไว้ทำพันธุ์เมล็ดพันธุ์
ไว้ทำพันธุ์ ไว้ธนาคารเมล็ดพันธุ์เนาะ
เอาไว้ทำธนาคารเมล็ดพันธุ์
โหใหญ่มาก
เพราะช่วงนี้อากาศมันร้อน คือดอกพอมันออกดอกมามันจะร่วงหมดมันจะไม่ค่อยติดฝัก
ที่เขาบอกว่าโลละ150 บาทเป็นอย่างนี้นี่เอง
อากาศถั่วน่ะ ใช่ ใช่ช่วงนี้ถั่วจะแพง
โหแต่มันใหญ่มากอะ
อันนี้มันถั่วพันเนื้อ
ไม่แก่แล้วใช่ไหม
เออแบบโห
อันเนี้ยเอามาจากครั้งแรกเลยอ่ะเอามาจากไอ้20 ครัวเรือนไง
อ๋อแล้วก็เอามาปลูกแล้วก็ต่อยอด
แล้วก็ มาต่อยอดไว้ แล้วก็เพาะไว้ทีแรกตรงเนี้ยจะทำเป็นหลุมพอเพียง
ทำเมล็ดพันธุ์ไว้ อืม
มีมะระมีพริกมีมะเขือเปราะมะเขือยาวตอนนี้มะเขือยาวเพิ่งจะเก็บไปเพราะมันจะนี่แล้วไงขนมทำน้ำมันชันได้เนาะ
เดี๋ยวเราไป
นี่ทำธนาคาร
ทำ ธนาคารเมล็ดพันธุ์
ธนาคารเมล็ดพันธุ์ เขือเปราะ พอหน้าแล้งเนี่ยต้นมันจะ
นี่มีชะอมเหรอ
ตายหมด จะอม หน้าแล้งต้นจะตายพอเริ่มหน้าฝนก็จะปุ๋ย วัวก็ไว้ทำปุ๋ยหมัก
บ่อปลาบ่ออะไร
หัวปลาน้ำหมักหัวปลาถังเนี่ย ไม่ค่อยเปิดเอา
ไม่เป็นไรถังนั้นก็พอแล้วค่ะ
พวกผักพวกอะไรเศษผักอ่ะ ที่มันเหลือแล้วอ่ะ
อ๋อที่เหลือจากที่บ้านใช่ไหมก็มาทำ
เหลือแล้วทีนี้เราก็เอากากน้ำตาลปีกเพื่อจะปีกลงกระถาง ได้รั้วบ้านด้วยได้ของกินด้วย
ได้ของกินด้วย อุ้ยนกอะไรสวยจังเลยชื่ออะไร
ขมิ้นป่ะ
นก มันจะเริ่มขึ้นประกาศขาว อันนี้มันเนี่ย หม่อน
มอน
ต้นหม่อนแล้วก็ตรงนู้นต้นมัน แค่นี้
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและรายการดีๆของพวกเรานะคะ ขอบคุณค่ะ